เล่น <laughs> อะไรนะฮะ32 ธันวา
น้ำฟ้า
อ๋อน้องฟ้าโอ้โหน่ารักน่ารักมากน่ารักมาก
นี่ แอบเมาได้ไหมคะเวลาที่ถ่ายใช่ไหมคะก็จะมีแฟนคลับมีกลุ่มนึงอะไรเงี้ย
ว่า
มีพี่ตุ้มอะไรใช่ไหมกลุ่มก็จะแบบ
อ๋อน้องตุ้ม
แอบมาคุยกับทีมงานรู้ไหมว่าเขาคุยว่าอะไร
ว่า
บอกเนี่ยไอ้ตีมันโง่ไม่ยอมจีบออม แต่ถามหนูบ้างไหมว่าหนูจะเอาหรือเปล่า
ก่อนจะถามหนูเนี่ยถามผมก่อนไหม เฮ้ยไม่สิ ขอเมาส์นิดนึงจะบอกเฮ้ยตอนแรกเนี่ยครั้งแรกเลยที่เจอออมนะ
น่ารักมาก
ใครวะเนี่ย ไม่ใช่ตอนแรกเจอน่ารักน่ารักมากนะก็เจอตอนแรกที่จำได้ไหมวันที่ไป fitting เจอเฮ้ยดูเหมือนจะยิงๆหน่อยแบบว่าดูแบบเหมือนมีมัดมากหน่อยนะแต่พอเจอตัวจริงนะก็
มีอะไรนะมีอะไรนะ
มีมาก
อ๋อมีมาก
ดูมีมากนิดนึงแบบแบบนะแบบเข้าหาไม่ค่อยได้เลยแต่ว่าพอถึงเวลาจริงไม่น่ารักมากเดี๋ยวจะบอกว่าออมเป็นคนน่ารักมากเลยนะ
ได้ขอบคุณค่ะ
เป็นคนดีมาก
เฮ้ยพูดดีก็วันนี้เนี่ย
ไม่ก็พอดีว่าวันนี้เนี่ยค่าตัวก็เป็นข้าวกล่อง
จริงๆส้มมาไม่ได้เลยเป็นออม
ไม่ใช่วันนี้ยินดีมากนะก็ยังไงเดี๋ยวมาร้องกันอีกสักเพลงไหม
โอเคได้
ได้ไหม
ได้นะ
โอเคเดี๋ยวมาลองฟังดูดีกว่าครับผม